สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทั้ง แปดพันสามร้อย กว่าท่านนะครับ ผมก็วันนี้นะครับจ่าสาพาตะลุยพาท่านผู้ชมมาตกปลาที่ อ่างเก็บน้ำลำทรายนะครับ อ่างนี้ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้มาทำคลิปไปคลิปหนึ่งนะครับ ได้นินโบไป ตัวหนึ่งแล้วก็ปลากายสองตัวนะครับ ผมก็ เราได้มีโอกาสมาส่งท้ายปีเก่านะครับ ส่งท้ายปีเก่ามาต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ นะครับสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นตามเชียร์กันว่า จริงๆเรามาตั้งแต่เช้านะครับ เช้ามืดนะครับ ก็ตีเบ็ดไปก็ยังเงียบอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยเปิดคลิปรอนะครับว่า เดี๋ยวไปลุ้นค่ำคืนนี้ก็สามสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งนะครับ เราจะอยู่กันสามวันนะครับว่า เราจะเจอ นิลยักษ์นินโบเขื่อนอ่างเก็บน้ำลำทรายหรือไม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเอา สูตรสองหัวขนุนมาลงนะครับ ก็ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันว่าจะเจอตัวหรือไม่นะครับ ผมก็ สำหรับอุปกรณ์นะครับ ก็เป็นตะกร้อวิ่งนะครับ สองจุดห้า เซนแล้วก็ตะกั่ว ยี่สิบห้า กรัมนะครับ แล้วก็ตะขอใช้จินุเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับ ใช้ตัวเดียวนะครับ ใช้เบ็ดตัวเดียวเพราะ หมายค่อนข้างที่จะรกนะครับนะนะ อุปสรรคเยอะนะครับ ตีมันก็ติดตีระยะตีก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกิน ยี่สิบ เมตรนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตร สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร อยู่ประมาณนี้นะครับตีใกล้ๆนะครับ น้ำ ระยะน้ำประมาณ สอง เมตรกว่าๆถึง สาม เมตรนะครับ ก็เดี๋ยวมาตามลุ้นตามเชียร์กันครับ ก็ก่อนไปชมคลิปก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ก็ยังไงก็ฝากสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ กำลังจะเข้ามาถึงนะครับ ก็ ขอให้นานะ นักตกปลาทุกท่านนะครับ หรือ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับ เดี๋ยวไปตามลุ้นตามเชียร์กันครับผม โอเคครับ
ไหนไหนไหนสวิงอยู่ไหน
ไม่ต้องเลยครับ
โบมาโบมา
ใส่สองใส่สอง
อะไรจ้ะ
นิน
นินมาแล้ว กระดิ่งล่วง
ใหญ่ป่ะ
โลกว่า
เออก็อีกข้างข้างกลางคืนกลางคืน
อืม เต็มเต็ม
ได้ช่วย
มาแต้มที่สองครับ
ว่า
แต้มแรกหลุดนะครับหมุนมา แต้มหนึ่งน่าจะโลประมาณโลโลครึ่งนะครับตอนนี้โล ไม่เกินโลโลหกนะครับ มาเลยครับค่ำคืนนี้ แต้มแรกของค่ำคืนนี้ครับผม รอทั้งวันก็จะมาได้ ไปลุยครับ มาแล้วครับมาแล้ว
ในในเขาเขาเขาถ่ายภาพไหม อ๋อ โอเค เป็นไงกันล่ะคะหนาวกันละสิ
มา มาครับท่านผู้ชมมาผิงไฟหนาวหนาว
<laughs> เขาเรียกอยู่บ้านดีๆไม่ชอบเนี่ย
ฟืนก็ไม่มี เอาไม้ดิบๆครับ
อยู่บ้านดีๆก็เลยอยู่แล้ว
สวัสดีตอนเช้าครับ
ค่ะ
วันที่วันนี้สามเอ็ดเนาะ
ค่ะ
สามสิบเอ็ด
ช่วยกันก่อไฟใหญ่เลยบอกไม่ไหวกันแล้วบอกงี้
ส่งท้ายปีเก่ากันครับ ค่ำคืนนี้ ก่อไฟครับ หนาวอากาศเย็นมากครับเมืองกาญ
ค่ะ
อ่างเก็บน้ำลำทรายครับท่านผู้ชม นี่ครับมาดู ฟืนก็ไม่มี เอาไม้ดิบๆก่อเลยครับ หนาว จะมาตกกับมาตกปลากับน้องๆพม่านะครับ
ได้วัน
ดูการแต่งตัวครับ
<laughs> ว่าน้อง <laughs> น้องก๊อฟค่ะ <laughs> ไม่ใช่
เกลือร่างกายเกลือร่างกาย
น้องก๊อฟน้องก๊อฟ
กันนะตุ้มค่ะ
หนาวมาก เสื้อผ้าก็ไม่เอามาเพราะผมก็บางๆครับนอนขดกัน
<laughs>
เอาครับหนาว
โอเคค่ะ
ใครอยากสัมผัสความความหนาวมาได้เลยครับ กาญจนบุรีกำลังเย็นนะครับ
ปลาก็ไซส์สวยอยู่นะคะสองสองขึ้นสาม
กระดิ่งจ้ะ
ค่ะ
เงียบ
ได้บรรยากาศอีกแบบ
นี่แหละต้องแบบนี้แหละ
นี่ค่ะ เยี่ยมเลย
ธรรมชาติสุดๆครับ
ค่ะ ค่ะโดนแล้วค่ะ ปลานิลปลานิล
ลอยได้ไงนะลอย
สวิงสวิงเยอะ
มันลอยให้มันลอยไม่ลอยก็ไม่มางี้เลยจ้ะ
เอาแล้วค่ะ เอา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 
อ๋อ
โดนไหมคะ
ลอยลอยเดี๋ยวมันกิน
เอาแล้วค่ะ ขอให้เป็นจัมโบ้นะคะเมื่อคืนก็จัมโบ้ตัวหนึ่งค่ะ วันนี้ เกือบเที่ยงแล้วมั้งคะเนี่ย
ลอยแล้ว ลอยแล้วจ้ะ
อุ้ยได้เหรอ
เดี๋ยวจะมองไม่เห็น
นั่นไง <laughs> เอ้
มองไม่เห็น บังเพื่อน
ย
โอ้ขอบคุณครับ
จัมโบ้จัมโบ้ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับ โอ้ โลกว่านะตัวนี้
โลกว่า
โลกว่าค่ะไม่ถึงสองโล
ลากไปเลย
นางฟ้าใส่นางฟ้าอยู่
หมูกินแรงจัดเลยเนี่ย
ตัวนี้น่าจะโลโลครึ่งโลหกได้อยู่วะ
ล่ะ โลหกได้อยู่ เล็กกว่าเมื่อคืนหน่อยนึงนะคะดูท่าทาง
เล็กกว่าเมื่อคืนน่าจะใช้ซอง
เมื่อคืนเกือบสองเมื่อคืนสอง
โอ้กินปากเนาะ
เนอะเกือบ <laughs> ไหนดู
โอ้ ดูดิครับท่านผู้ชมกินปาก
น้อยเดียวเอง
กินแก้ม ดีไม่หลุด โชคดีพอได้อยู่
ค่ะ
ครับ น่าจะประมาณโลหกโลเจ็ดได้อยู่นะตัวนี้แต้มที่สองนะครับ นะเมื่อคืนได้ กินสองได้หนึ่งนะครับ
ค่ะ
มาแล้วครับแต้มที่สอง โบลำทรายครับผม สวัสดีครับนะ นะนะเขาบอกว่าตอนนี้สี่โมงสี่โมงสี่สิบห้านะครับ บอกปลากินห้าโมงเย็นพอดี หลังห้าโมงไปแล้วประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าใครจะกินก่อนตอนนี้เหลืออยู่สองเจ้าสามบาร์นะครับบาร์ไหนจะกินเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม
เดี๋ยวก่อนเนาะ
ลมแรงจังเลยคร
ช่วงนี้กำลังลุ้นปัลา
บ กำลังลุ้นครับ กำลังจ้องเบ็ดกัน เอาแล้วกำลังตัววัดแล้วปุ๊บอืม ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ครับเอาไม่น่าจะเป็นปลาเล็ก ลมแรงครับนะช่วงนี้ จะหกโมงแล้วนะครับ ห้าโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกัน เขาบอกว่าปลากินห้าโมงกว่า มันจะกินจริงหรือไม่ ครับนั่นฮะตอนนี้หกโมงกว่าแล้วครับ น่าจะหมดโปรแล้วครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ไปลุ้นกันต่อนะครับว่า เมื่อคืนเรากินสองได้หนึ่งนะครับเดี๋ยวคืนนี้ จะโดนหรือเปล่าเราต้องไปติดตามชมกันครับ ช่วงนี้หกโมงสิบห้านะครับอากาศเย็นนะครับ ลมมีสายลมเอื่อยๆมานะครับนานาก็ วันนี้ใส่ใส่เสื้อกันหนาวแล้วครับหนาวมากนะครับ ยิ่งดึกๆยิ่งเย็นนะครับน้ำค้างลงแรงมากนะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้ไป ลุ้นกันนะครับว่าเราจะเจอหน้าไอโบลำทรายหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ มาสรุปผลงานกันเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนกินไปเท่าไหร่นะน้าตุ้ม
สี่
กินไปสี่นะครับเมื่อคืน ถามว่าได้ตัวไหมไม่ได้ครับ หลุด หลุดตลอด กินเบ็ดน้าตุ้มนะครับของผมไม่กินเลย ไม่แตะเลยของผมนะครับ อยู่เช้านี้ สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมก็ วันนี้วันที่หนึ่งนะครับ สวัสดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้
ตัวนี้แน่นอนตัวนี้
ทุกท่านมีความสุขนะครับ ใครตกปลาก็ ขอให้มันหมานทุกท่านนะครับก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ไอ้มันดึงตกน้ำเลยใช่ไหมนะตุ้ม
เช้าๆอากาศเย็นๆมาทานกาแฟกันครับผม
มันดึงตกน้ำมาเลย
เดี๋ยวลุ้นกันวันสุดท้ายนะครับวันนี้เราจะเจอหน้าหรือเปล่านะครับสำหรับนินโบลำทรายนะครับ เดี๋ยวเรามาที่นี้สามวันสามคืนนะครับ สามวันสองคืนเนาะ สองคืนเดี๋ยววันนี้วันสุดท้ายวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดนะครับ วันสุดท้าย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเราจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับหลังจากได้ไปสองตัวแล้วนะครับ นาตุ้มก็ได้สองตัว ยังไม่ทิ้งห่างกันนะครับ <laughs> มากันสองคน ยังไม่ทิ้งห่างกัน เดี๋ยว มาลุ้นกันว่าจะได้ใครจะได้เพิ่มก่อนนะครับผมไปลุยครับ ช่วยกันเก็บขยะครับ ก่อนจะกลับ ทำความสะอาดไม้ ฝากคุณด้วยนะครับ เอามาได้ก็ เอากลับได้นะครับผมขยะจะได้มีไม้ตกปลา ดีๆสะอาดๆให้ตกไปนานๆครับผม
เร็วเร็ว <laughs> สวิงอยู่ไหน เอาเอาเอา มาแล้วค่ะ
แล้วมาแล้ว
มาแล้วตัวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ
โอ้โหน่าดูเลยตัวนี้
ไอ้นี่สู้ไอ้นี่สู้ไอ้นี่นี่เดี๋ยวพัน
ดูน่าดู
นี่มาดูไซส์นี้
ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ไหม
พอได้อยู่
ไม่รู้ไม่เห็นเลย
ไม่ไหวอ่ะ
มันไม่ขึ้นนี่จ้า
อืม
ไอ้ว่ามันโชกก็ดู
โลกิโล
อืม
ไซโลไซโล
ไซโลไซโล
มาตรงนี้ เอาข้ามมันไป อืม สี่โลโอ้โลกว่าโลกว่าอ่ะไปปลาไป
ครับ มาจ้ะ
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
อ่านี่โอ้โหไล่รุดไปสามสี่ตัว
สามสี่ตัวหลุดไป อันนี้ตัวที่ห้าเพิ่งจะได้ตัวค่ะ
เราจะเห็นหน้า เมื่อคืนหลุดไปสี่นะ
นี่ สี่ครับ
เนี่ยตัวแรกของ ของปีหกแปดนะครับ
ปีใหม่
นี่ครับ
อ่ะคุณมาถ่ายกับน้าตุ้มหน่อยดิอืม
โชว์กล้องหน่อย นี่ครับ
อะไร
อ่า
เฮ้ยเลย
ดี โอ้โห ยอดเลย
อ่ะให้น้าตุ้มถือ
อ่ะ
อะไรก็ได้
อันนี้ นี่ครับ ตัวแรกนะครับตัวแรก
ปลาคุกฝุ่นไปแล้วเป็นปลาคุกฝุ่นไปแล้ว
ของปีหกแปดนะครับ เป็นคุกฝุ่นเลย อันนี้โลกว่านะครับน่าจะ
นี่
อ่
โลสามโลสี่
เลย
า
ได้
อันนี้ของน้าตุ้มค่ะ
สุดยอดสุดยอดแล้วกัดหลุดไปสี่ตัวเนาะ
ครับ
สี่ตัวกลับมาได้ครับปีหกแปดตัวแรกเลยครับลำทราย
นี่เลย
เยี่ยมครับ
นี่นะครับ ตัวเนี้ยโอเคครับ
อ่า
โอเคครับท่านผู้ชมก็ สำหรับทริปนี้นะครับทริปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมก็มาตกปลาที่อ่างลำทรายนะครับ เอ่อตอนนี้ก็หกโมงครึ่งไปห้าโมงครึ่งนะครับเราก็จะ ปิดคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูผลประกอบการกันนะครับว่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีหกแปด ผลงานเราเป็นยังไงไปตามมาครับ ได้สองตัว อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวค่อยล้างก่อน พร้อมเลย นะครับก็ ผลประกอบการนะครับวันนี้ สามวันนะครับสามวัน <laughs> สองคืนนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้ตัวนะครับ ได้เมื่อวานนะเมื่อวานกับคืนก่อน คืนแรกนะครับได้หนึ่งตัวแล้วก็เมื่อวานอีกตัวหนึ่งนะครับได้แค่นี้ครับสองตัวนะครับ น่าจะประมาณ ตัวนี้น่าจะสองโลนะอันนี้ยังไม่ถึงสองโลดีนะครับผมก็ ถือว่าโอเคนะครับ ก็กินสามได้สองนะครับทริปนี้ ก็ปลายังกินอยู่เรื่อยๆนะครับแต่น้าๆที่เขาตกอยู่ก็ วันนี้หลุดไปสี่นะครับ กินห้าหกที ได้ตัวเดียวนะครับวันนี้ของน้าๆเขานะครับตามคลิปนะครับก็ ก็ถือว่ากินอยู่นะครับแต่อากาศเย็นมากนะครับ อ่างลำทรายนะครับก็ ยังไงก็ ขอบคุณนาๆนะครับก็ฝาก สวัสดีปีใหม่นะครับก็ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้ สมความ มุ่งมั่นปรารถนานะครับก็โชคดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมก็ นาๆที่จะมานะครับก็ฝากเรื่องขยะด้วยนะครับเรื่องขยะ เอามาก็เอากลับไปด้วยนะครับถ้าทิ้งไว้ตรงนี้ก็ไม่มีคนเก็บนะครับก็ ทำส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็ น่ารำคาญนะครับก็ฝากด้วย เอามาก็เอากลับด้วยนะครับจะได้มีหมายตกปลาสะอาดๆให้ตกกันนานๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวทริปนี้ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ อุด ไปแล้ว ปลาสู้ๆไปแล้ว ล้างมัน